สวัสดีครับผมพี่น้องแฟนเพจที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนครับผมหมอลำบอยครับ มื้อนี้นำพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักโม่ครับผม สวนบักโม่ ก็บ่ทันงามปานใดพี่น้องเพราะว่าบ่ทันถืกปุ๋ย บ่ทันใส่ปุ๋ยจักเทื่อพี่น้องตะพัดปลูกมามื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยพี่น้องเบิ่งปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยเร่งใบปุ๋ยบำรุงต้นครับผม เกษตรกรไร้สารพิษครับ ปุ๋ยจากปลาหมัก ผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาติพี่น้อง ปลาหมักปลาซิ่วปลากระเดิดปลาอีหยังต่างๆที่เฮา กินบ่เหมือนเฮาเอามาใส่นี่ล่ะที่เฮาบ่กินนี่ เอามาใส่ในนี่มันก็สิทำการหมักมาได้3 ปีแล้วพี่น้องใส่มาเรื่อยๆครับผมนี่ก็บ่ได้ใส่หลายดิพี่น้องบ่เปลืองดิ นี่มากระปุกซ้ำนี่ล่ะ เฮาก็สิเอามาใส่ในน้ำใส่ในน้ำแล้วก็ละลายน้ำ แล้วก็ไป หดใส่บักโม่ใส่บักแตงครับผม ปลอดสารพิษมีที่นี่ที่เดียวจังหวัดอุดรอำเภอกู่แก้วหมอลำบอยเป็นคนทำครับผม มีที่นี่ที่เดียวพี่น้องเกษตรปลอดสารพิษผมบ่ใส่เคมีบ่มีเคมีเลยพี่น้องในนี่ ผมสิใส่ ปุ๋ยสู่พี่น้องเบิ่งก่อนเฮาสิใส่เฮาก็เขย่าซะก่อนครับ นี่ เขย่าแล้วก็เทลงนี่พี่น้อง บ่หลายครับ เทลง มันสิไปบำรุงต้นครับพี่น้อง ให้ต้นแข็งแรง หอมครับ บ่เหม็น มันสิไปบำรุงต้นให้ต้นแข็งแรง ทนต่อโรคศัตรูพืชต่างๆพี่น้อง อันนี้เกษตรเพิ่นอบรมมาผมก็เฮ็ดมาต่อ บ่มีสารเร่งแดงบ่มีสาร ฆ่าศัตรูพืชบ่ใส่สารอีหยัง ปลูกธรรมชาติกินธรรมชาติโลด บักโม่อยู่นำตลาดเฮาไปซื้อกินมันยังคิดติพี่น้องคิดว่าเขาใส่สารอีหยังให้บ่น้อ ใส่สารอีหยังบ่น้อ นี่ครับผมหลังจากเฮาใส่ ปุ๋ยน้ำแล้วเฮาก็คนครับผม คนแล้วก็ซิดไปแล้วพี่น้องซิดคือซิดน้ำมนต์นี่ ซิดไปเรื่อยๆครับ ให้สารอาหารทางใบครับ แล้วก็ซิดไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับผมซิดไปเรื่อยๆจนครบทุกต้นครับ นี่คือสารอาหารทางใบ ยามเฮากินเฮาก็สิบ่ได้คิดพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยของเฮาบ่ใส่สารเคมี มีแต่วัตถุดิบจากธรรมชาติครับผม ย้ายหม่องพี่น้อง หลังใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวครับ บ่ได้ใส่อีก บ่ได้ใส่ดูครับ หลังจากใส่ปุ๋ยอีกประมาณ 10 กว่ามื้อผมสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง แล้วมันก็สิออกดอก แล้วมันก็สิป่ง ป่งดอกแล้วก็สิมีหน่วยออกมา ครับผม สิพาพี่น้องไปเบิ่ง สิแตกต่างกันครับบัดนี้ หลังจากมื้อนี้นับไปอีก 10 มื้อ เจ็บ กำลังงามครับ กำลังแตกยอดครับผม นี่ ให้ก็เด็ดยอดก่อน สวยงามมากครับ เกษตรกรปลอดสารพิษที่นี่ที่เดียว อำเภอกู่แก้ว บ้านหมอลำบอยครับ ครับผม ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณแฟนเพจ พี่น้องทั้ง YouTube พี่น้องทั้งแฟนเพจครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผมพี่น้อง